สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาเฮ็ดน้ำพริกปลาทูเนาะค่ะ เอามาคลุกกับข้าว หรือว่าน้ำพริกกะปิค่ะ เอามาคลุกกับข้าวกินกับปลาทู ปลาทูที่ทอดแล้วเนาะค่ะ เอามาแกะพริกกะปิ เอามาคลุกกับปลาทูสำหรับผู้ใดที่ย้านก้าง ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยค่ะ พริกกะปิค่ะ จะเอาไปคลุกใส่ปลาทู กินกับผักลวกผักสด อาหารไทยต้นตำรับ ต้นตำรับคือน้ำพริกปลาทูค่ะ ทีนี้เราก็เอามาคลุกใส่น้ำพริกกะปิ ที่บ้านนี้กินน้ำพริกปลาทูต้องคลุกให้แบบนี้แหละค่ะ เอาน้ำพริกมาคลุกกับข้าว กินแบบคุณหนู ต้องคลุกให้ ถ้าไม่คลุกให้ก็ไม่กิน กลัวก้าง ต้องแกะ สำหรับคนที่กลัวก้าง แกะเนื้อปลาเอาก้างออก แล้วก็มาคลุกข้าวให้ น้ำพริกคลุก ถึงจะกินได้ค่ะ ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่ก็ต้องทำแบบนี้ค่ะ กินเหมือนเราไม่ได้ กลัว คนกรุงเทพเป็นแบบนี้แหละค่ะ ไม่เหมือนคนอีสานบ้านเรา อีสานบ้านเรานี่กินก้างกินอะไรกินได้หมด แต่คนคนกรุงเทพนี่ขี้กลัว กลัวก้าง ก็ต้องเอามาคลุกให้แบบนี้ แต่คลุกแบบนี้มันอร่อยนะคะ มันก็เหมือนข้าวคลุกกะปิ แต่อันนี้มันเป็นน้ำพริกปลาทู ข้าวหอมมะลิแล้วมันเหนียว มันจะคลุกยากหน่อย มันเหนียวเสร็จแล้วค่ะน้ำพริกปลาทูหรือว่าน้ำพริก หรือว่าข้าวคลุกน้ำพริกปลาทูค่ะ คลุกกับปลาทูที่เราแกะสำหรับคนที่กลัวก้างค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เอามาแกะแกะแกะแล้วก็มาคลุกกับน้ำพริก กินกับผักสดผักลวกค่ะ กินกับปลาทูทอดค่ะ ก็น้ำพริกปลาทูเลยค่ะ แต่ทีนี้เราเอามาคลุก ก็ใครอยากกินก็ไปทำกินแบบนี้ค่ะสำหรับสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าให้กับเด็กๆที่กลัวก้างสำหรับคนกลัวก้าง ที่บ้านก็จะทำแบบนี้แหละค่ะ คลุกให้ตลอดค่ะ คลุกให้แต่ละคน ใครกลัวก้างก็ไม่กล้าแกะกิน มีทั้งคนย้านทั้งคนบ่ย้านเนาะค่ะ อยู่บ้านนี้ ต้องแกะให้กินแบบนี้แหละค่ะ คันบ่แกะก็บ่กล้ากินปลาทูทั้งโตย้านก้างค่ะ ก็เลยเอามาคลุก เฮ็ดแบบนี้มันก็น่ากินเด้ค่ะ เฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะ น้ำพริกปลาทูเฮ็ดเป็นจานเป็นจานแบบนี้ก็น่ากินค่ะ จบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะมาติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากช่องไว้คือเก่าเนาะค่ะ คนทุ่งกุลาเนาะค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ